สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
รองศาสตราจารย์สมชายลั่น ถ้าไม่มีความยุติธรรม จะมีผู้พิพากษาไว้ทำไม อมรัตน์จี้ ประธานศาลฎีกา ปล่อยตัวผู้ชุมนุม เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม รองศาสตราจารย์สมชาย ปรีชาศิลปกุล อาจารย์และหัวหน้าศูนย์วิจัยและพัฒนากฎหมาย คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้โพสต์ข้อความผ่านเพจ ศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยหน้าบางแห่งหนึ่ง ระบุว่าถ้าไม่มีความยุติธรรม จะมีผู้พิพากษาไว้ทำไม ความหวังโดยทั่วไปที่สังคมมีต่อบุคคลที่ต้องทำหน้าที่ในการชี้ขาดปัญหาต่างๆก็คือการทำหน้าที่ที่ตรงไปตรงมาตามหลักวิชาการและความรู้ อันจะทำให้ทุกคนสามารถวางใจได้ว่าเมื่อต้องเข้าสู่กระบวนการนั้นแล้ว ตนเองก็จะได้รับการปฏิบัติเช่นเดียวกันกับคนอื่น แต่หากพบว่าการปรับใช้หรือการตีความกฎหมายเป็นไปเพียงเพื่อตอบสนองต่อผู้มีอำนาจเบื้องบน โดยไม่ได้ใช้บรรทัดฐานทางความรู้ที่ควรจะเป็น กรณีเช่นนี้ การทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินก็ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ด้านกฎหมายแต่อย่างใด เอาบรรดาลิ่วล้อที่ยินดีต่อการประจบสอพลอมาทำหน้าที่ก็ใช้ได้แล้วยิ่งหากประจักษ์ว่าในการทำหน้าที่ความยุติธรรมไม่ได้เป็นเป้าหมายปลายทางของการปฏิบัติหน้าที่ก็ไม่ต้องแปลกใจหากจะมีผู้ตั้งคำถามถึงความจำเป็นของการมีผู้พิพากษาไว้ยิ่งพิจารณาถึงงบประมาณทั้งเงินเดือนเงินประจำตำแหน่งค่าน้ำมันรถเบี้ยประชุมและอีกจิปาถะที่ใช้ภาษีของประชาชนก็ล้วนแต่ชวนให้ตั้งคำถามเป็นอย่างยิ่งถ้าไม่มีความยุติธรรมจะมีผู้พิพากษาไว้ทำไม สมชาย ปรีชาศิลปกุล 21 ตุลาคม 2564 อมรัตน์ร่วมอ่านจดหมายเปิดผนึก จี้ประธานศาลฎีกา ปล่อยตัวนักกิจกรรม ลั่นคุกควรขังผู้ปล้นอำนาจประชาธิปไตย ไม่ใช่ขังผู้เรียกร้องทางการเมือง ที่หน้าศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนางอมรัตน์โชคปมิตต์กุล นายธีรัจชัย พันธุมาศ สสบัญชีรายชื่อ นางสาวสุทธวรรณ สุบรรณ ณ อยุธยา สสนครปฐมพรรคก้าวไกล และนายสมยศ พฤกษาเกษมสุข นักกิจกรรมทางการเมือง ร่วมกันอ่านจดหมายเปิดผนึก ถึงนายปิยกุลบุญเพิ่ม ประธานศาลฎีกา เพื่อเรียกร้องต่อจุดยืนในการปกป้องสิทธิเสรีภาพ ในการแสดงความเห็นทางการเมืองของเยาวชนและประชาชน โดยนางอมรัตน์กล่าวว่าในฐานะผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลตนจึงออกมาแสดงจุดยืนต่อสาธารณะและยินดีใช้ตำแหน่งผู้แทนราษฎรไปประกันตัวหากเสรีภาพในการแสดงความเห็นที่ถูกรองรับไว้โดยรัฐธรรมนูญถูกพรากไปด้วยข้ออ้างพรกฉุกเฉินหลายปีที่ผ่านมานับจากรัฐประหาร 22 พฤษภาคม 2557 ประเทศถูกปกครองและครอบงำด้วยความกลัวผู้ที่รักประชาธิปไตยให้คุณค่ากับหลักการสิทธิเสรีภาพและความเท่าเทียมตกอยู่ในความมืดมิดแห่งรัตติกาลอันยาวนานไม่เห็นแสงสว่างถูกปิดกั้นเสรีภาพในการคิดการพูดการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองอันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่สุดในประเทศประชาธิปไตยเมื่อสิ้นสุดความอดทนเยาวชนหนุ่มสาวและประชาชนออกมาทวงคืนประชาธิปไตยไล่นายกรัฐมนตรีที่สืบทอดอำนาจจากการรัฐประหารเรียกร้องให้ยุบสภาเพื่อคืนอำนาจให้ประชาชนยกเลิกอำนาจสวในการเลือกนายก แต่ไม่ว่าจะออกมาส่งเสียงมากแค่ไหนข้อเรียกร้องของพวกเขาถูกตั้งใจละเลยไม่ถูกได้ยินสิ่งที่ได้รับคือการลุแก่อำนาจปราศจากมนุษยธรรมใช้กำลังปราบปรามอย่างรุนแรงเกินกว่าเหตุใช้งบประมาณมากมายปราบปรามผู้ชุมนุมอย่างบ้าคลั่งราวกับพวกเขาเป็นอริราชศัตรูเพียงแค่พวกเขาคิดต่างจากผู้ทรงอำนาจบาตรใหญ่แจกคดีความถ้วนหน้าออกหมายเรียกหมายจับใช้กฎหมายปิดปากจงใจใช้และต่ออายุพรกฉุกเฉินโดยข้ออ้างเรื่องโควิด -19 อย่างปราศจากความละอายต่อสายตาชาวโลก นางอมรัตน์กล่าวต่อว่าเยาวชนผู้กล้าหาญเหล่านั้นคือนักต่อสู้ไม่ใช่นักโทษคือเจ้าของอนาคตประเทศนี้พวกเขาได้ก้าวข้ามเส้นแห่งความกลัวที่คนยุคตนไม่เคยก้าวข้ามพ้นเส้นนั้นมาก่อนบัดนี้มีผู้ต้องหาคดี 112 116 215 พรบคอม พรบชุมนุมสาธารณะ และพรกฉุกเฉินมากถึง 1,500 คนจาก 800 กว่าคดี โดยเฉพาะคดี 112 มีถึง 150 คน และส่วนใหญ่เป็นเยาวชน เราต้องยอมรับกันเสียทีว่าคดีมาตรา 112 เป็นคดีทางการเมือง จะต้องถูกแก้ไขด้วยวิถีทางการเมือง แทนการใช้คุก ศาล ทหาร และใช้กฎหมายปิดปาก รวมทั้งกฎหมายหมิ่นพระมหากษัตริย์ เป็นประเด็นที่ประเทศไทยถูกองค์กรระหว่างประเทศและประเทศต่างๆวิพากษ์วิจารณ์ นับจากปี 2554 ถึง 2564 ถูกวิจารณ์มาแล้วไม่ต่ำกว่า 22 ครั้ง ถูกเสนอแนะให้แก้ไขในเรื่องอัตราโทษที่สูงเกินไป ไม่ได้สัดส่วนกับความผิดและไม่มีโทษขั้นต่ำ ไม่มีคำนิยามที่แน่นอนของคำว่าดูหมิ่น และกฎหมายนี้มีปัญหาการบังคับใช้ที่ถูกตีความอย่างไร้ขอบเขต รวมไปถึงไม่สอดคล้องกับหลักการสากลในกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง นางอมรัตน์กล่าวอีกว่าการที่รัฐใช้ข้ออ้างในการไม่ให้ประกันตัวโดยอ้างว่ามีอัตราโทษสูงและอาจก่อให้เกิดอันตรายความเสี่ยงต่อความมั่นคงหรือน่าเชื่อว่าจะหลบหนีไม่ใช่เหตุผลที่ฟังขึ้นดังจะเห็นได้ว่าผู้ก่ออาชญากรรมร้ายแรงแม้แต่ถึงฆ่าคนตายก็ยังได้สิทธิในการประกันตัวออกมาสู้คดีเพราะพวกเขายังไม่ได้ถูกตัดสินว่ามีความผิดยังถือเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ตามกฎหมายดังนั้นต้องหยุดความตกต่ำของกระบวนการยุติธรรมไม่ให้ต้องถูกทำลายลงเพียงเพื่อจะได้ดำเนินคดี 112 หรือเพื่อต่ออายุให้รัฐบาลที่ไร้ความชอบธรรมทั้งนี้ในฐานะผู้แทนราษฎรมีหน้าที่ปกป้องสิทธิเสรีภาพที่จะคิดจะพูดและสิทธิในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองให้กับพวกเขาโดยขณะนี้ยังมีผู้ถูกจองจำอีกหลายคนทั้งอานนท์ นำภา พริษฐ์ ชิวารักษ์ ภานุพงศ์จาดนอก จตุภัทร์ บุญภัทรรักษา และเบนจา อะปัญ ขอเรียกร้องให้คืนสิทธิประกันตัวให้พวกเขาเพื่อคลี่คลายปัญหาวิกฤตศรัทธาต่อองค์กรตุลาการในขณะนี้และขอเรียกร้องให้ประธานศาลฎีกาฟื้นฟูกระบวนการยุติธรรมให้กลับมาเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยตัวจริงคุกควรเป็นที่ของคนที่ปล้นอำนาจประชาธิปไตยไม่ใช่ของผู้ที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย นางอมรัตน์กล่าว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากที่อ่านแถลงการเสร็จนางอมรัตน์จะยื่นขอประกันตัวผู้ต้องหาที่ยังถูกคุมขังอีกครั้งเพื่อเป็นการเรียกร้องต่อประธานศาลฎีกาให้พิจารณาและไตร่ตรองในขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมให้กลับมาเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดและเพจศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยหน้าบางแห่งหนึ่ง
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ